สวัสดีครับ ก็ไม่โหดนะครับ ก็ขอฝาก ทีมด้วยนะครับ ชื่อว่า The Special One นะครับผม ก็มี สมาชิกก็ไม่มากนะครับ ก็มีประมาณสาม หก เก้า เก้าคนนะครับ แต่ก็ The Special One นะครับ ขอฝากหน่อยนะครับผม ครับผม ว่ามาวอร์มมันก่อนตาแรก เล่นโหมดปกติก่อนเดี๋ยวเราลงแรงกัน ดูหน่อยเส คนในทีมอ่ามีคนนี้เล่นนะ เล่นเปล่า คิสแคท เล่นเปล่าครับ คิสแคทไม่เล่นนะ ส่วนอาร์มอีซา เผื่อฟุกเจอคน ก็ฝากด้วยนะครับ ก็เพิ่งหัด stream เป็นครั้งแรกนะครับผม อย่า อะไร ก็นะ เล่นตัวอะไรดี ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่น ตัวนี้หรือบัตเตอร์ไฟนะ หรือว่าตัวนี้ ที่ผมคิดว่าเขาจะเล่นนะครับ
Needs a good gun.
ก็คือจะดักเชดิโบ
Who dares face the mighty Lu Bu?
นี่นะ เดี๋ยวลองดักไปเชดิโบแล้วกัน แต่ดิโบผมว่าเขาไม่น่าจะเล่นนะครับ นะฮะ เล่นอยู่ในนี้ อ๋ออ๋อ สวัสดีครับ โชว์ไก่ครับ มีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะ เล่นก็อยากให้แนะนำลองออกของแบบไหน หรือว่าแบบ ลอง เล่นยังไงหรืออะไร อย่างนี้ก็บอกได้นะครับ นี่ไงอาบน้ำ อาบน้ำ <laughs> เบาๆดิ ก็ เพื่อต้นๆอย่าไปแนะนำครับอย่าไปสู้กับเขา สู้ไม่ได้แน่นอน มาครับ
กับเขา
ต้อง เห็นไหมครับ ไม่ มันทราบ มันทราบ ก็ของอาจจะเป็นตามนี้นะ ก็อาจจะ
I bow to no one.
สู้ได้อยู่นะน้อยนึง เผลอๆสู้เขาไม่ได้นะเนี่ยสเต็ปเขาดี ถือว่าเล่นเป็นตาแรกครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าเพราะว่า หายไปอยู่ช่วงหนึ่งก็ ไปสมัครเรียนมา เฮ้ยจังหวะนี้ เกือบตายครับ นี่ครับมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
No one can stand against me.
เฮ้ย
อะไรอยากกวน น่าจะสู้ได้แล้วนะ จริงๆเราก็ใจเย็นๆด้วยแหละ โอ้ ตีไม่เข้าด้วย นี่ครับ นี่ครับเราครั้งเปิดตี เปิดตีเปิดตีเปิดตีครับเปิดตีก็ใจเย็นครับผม ซึ่งก็จะเป็น
เอ้ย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 
Is there anyone out there who can give me a challenge?
เฮ้ยมึงจะดึงทำไมแล้ว ก็กลับบ้านนะเอาไม่กลับ จริง
Between heaven and earth.
ตีในป้อมไม่ เลือดออกไม่ได้กดเลือดไม่ว่าไปเกือบตาย
Use my might.
ใจดีใจดี
ตีไปเลยครับ อืม
Might is the
อยู่นิ่งๆดี อืม อะไร อ้าว อะไร อะไร
I bow to no one. Is there anyone out there who can give me a challenge?
ไม่ไม่ไม่
ก็กดออกดี จบเกม จะดูอะไรแป๊บนึง แป๊บนึง อย่าตีอย่าตีเจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บ
ไม่กิน
แป๊บนึงได้ไหม ก็บอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
ไปไปไป ไป งง
เงินเงินใคร
ไข่
ไม่ใช่ ใช่เหรอใช่เงินใคร
ไข่
ใช่เหรอ ก็ตอนนี้ก็น่าจะ ชนะสบายใจ โชว์กาก ด้วย
I bow to no one.
มาดิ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  ทำนี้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 เดทดิเดทดิ ตลกเลย ดูอะไร ไม่แต่งอะไรดูรูปเหรอ นี่อ่ะดูรูปนี่อ่ะ
แม่
นี่เหรอ
ไอ้
นี่ใครเนี่ย ใคร ก็นะ โอ้ย ถ้าเขาออกดูดเลือดนี่ก็สู้ได้นะ
กับหมา
ก็สู้ได้สู้ได้ เพื่อน มาลองนะ สักตามีคู่เล่นไหม ไม่มีนะ คู่ไม่มีด้วย ผมจะ
ไงเรามามาเป็นกันเนี่ย โอ้ยเมียคู่เรื่องอะไรอ่ะ กาจะแป๊บ โอ้โหเอาเอาเอาโอ้ย ไม่มีคู่เล่นเลยอะไรวะเนี่ยว้าแย่แย่
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเสียงกวนตีนนะ สวยคนนี้น่ารักจัง ดูนะ ดูดูดูใคร โอ้โห ลูกแพรอะ แท้งมีตัวหนึ่ง support ไม่มีเลยนะ ทีมต้องการ carry ด้วยแหละ กดดิ
Every good man needs a good gun.
กดเลย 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 แทงกดเลย วันชัย เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรนะ อะไรนะ ดูนะเขาสั่งก็ดูอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย อะไร
บ้า
ปลาตัวใหญ่ไหม โอ้โห จบชีวิต
เฮ้ยป้า ป้า ป้าป้า
ดอกไม้ที่เพิ่งให้
ป้าป้า
กัน จบความรักความเก่า จบตรง นี้
ป้า
ฉันทำพลาดอะไร ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้กลับมา ความรู้สึก ของเธอ เอ้าผิด จะกดให้มาออมาช่วยคนหนึ่ง เป็นคนผิด เรือน้ำตา โอ้โหฟาร์ม เออ ตัวหาย หาย หายไปตัวหนึ่ง แทงด้วย โอ้ยจับโดนเล่นดิ เฮ้ยอยู่ล่างกันดิอยู่กลางดิ แทงไม่อยู่กลางวะ โหเล่นเป็นปะวะ โอ้ งั้นมึงเอาไปเลยครับ เล่นไก่ชิบหายเลย ก็เจอตัวตีไกลก็น่าจะได้ใช้สกิลนี้นะ
ไม่เห็น เพื่อนมา
พร้อมว่าพอ หายหาย
ทาร่าทาร่า โถ่เอ้ย
ทาร่ามานี่กลางทาร่า
เออ มันไฟออกมาดิ ทาร่าเอาทาร่าซุ่มไว้ก่อนทาร่า อ้อมหลังดิอ้อมหลัง อะไร ก็ออกไปดิ เดินออกไปไป เร็วโอ๊ยเหี้ยแม่งช้าๆสัตว์ เว้ย เดี๋ยวค่อยออกกูจบก่อน เออเดี๋ยวค่อยออกจบก่อน ตาย ผมจะออกเร็วลุก เร็วเร็วลุก ลุกดิ เอา
ไป อะไรอีก อุ้ย
อย่าทุบโทรศัพท์หมด แม่งเหี้ย
โอ้มัวแต่ฟาร์มไอ้เหี้ยป้อมโดนถล่มเลยแล้วเนี่ย เนี่ยโดนอ้อมนี่
ในป่า
แพ้แล้วเว้ย
บัตเตอร์ไฟมึงไปไหน โอ้ย แย่ ทีมไก่ก็ อืม